สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาอัปเดตดวงความรักของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้กันนะคะ ว่าช่วงนี้ในดวงความรักของคุณเป็นยังไง และคนที่อยู่ในใจคุณหรือคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยนะคะ หรือคนที่มีประเด็นกันนะคะ หรือคนที่กำลังคบหากันอยู่เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ ระหว่างคุณกับเขา คนที่คุณแอบคิดถึงอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะใบแรก แปดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แปดถ้วย เก้าไม้เท้า เก้าเหรียญ เจ็ดดาบ หกดาบ พลังงานของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นมากในเรื่องหน้าที่การงาน เป็นคนเก่งขยันนะคะ คิดไวทำไวนะคะ แล้วก็คิดปุ๊บก็ต้องทำปั๊บอะ ไม่ใช่แบบคนเฉื่อยชาหรือผัดวันประกันพรุ่งนะคะ เป็นคนที่มีความมานะอุตสาหะ เป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆผ่านเข้ามาในชีวิตคุณก็จะต่อสู้ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดๆเลย คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ มองโลกในแง่บวก เป็นคนที่จริงจังและจริงใจมากๆนะคะ เป็นคน friendly เลยแหละ มนุษยสัมพันธ์ดีน่ารักนะคะ ชอบเข้าสังคม เรียกได้ว่าปรับตัวเข้ากับคนง่ายนะคะ คุณเจอใครคุณก็คุยกับเขาได้ทุกคนแหละ ทักได้เป็นคนที่อัธยาศัยดีมีน้ำใจ เรียกได้ว่าน่ารักนะคะ พลังงานคุณดีมากนะคะ คุณเป็นคนที่เปิดเผย ไม่มีลับลมคมใน คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะ รู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้น พูดไปตรงๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีด้วยนะคะ เป็นคนที่ภายนอกสดใส แต่ภายในจิตใจของคุณเข้มแข็งมากๆนะคะ คุณรู้วิธีในการที่จะปราบพยศหรือปราบคนร้ายๆ คนแข็งกร้าง คนจิตใจแบบนิสัยไม่ดีคุณ คุณมีวิธีการที่จะจัดการได้นะคะ เรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่ สมบูรณ์ perfect ทีเดียวแหละนะคะ แล้วรูปร่างหน้าตาก็น่ารักนะคะ โดดเด่นนะคะ ดูอ่อนกว่าวัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใด หรือมีอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ คุณจะดูน่ารักดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงเสมอนะคะ ใครๆก็ชอบเข้ามาหาคุณชอบคุยกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ บางคนมีชื่อเสียงเด่นดังด้วยนะคะ ในแวดวงสังคมหมู่กลุ่มของคุณ หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะมาจากความมานะอดทนเพียรพยายามของคุณนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ดูเหมือนว่า เมื่อก่อนนะคะ คนที่คุณคบหาอยู่ คนที่คุณมาถามถึงตอนเนี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันดู มันดูเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ตลอดเวลา เหมือนคุณนะคะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ พยายามจะทำให้ทุกอย่างดูดีนะคะ ดูสมบูรณ์แบบดูมีความสุข แต่มันก็ไม่เคยเติมเต็มสักทีนะคะ เขาคนนั้นน่ะเหมือนเป็นคนที่มีอะไรก็ไม่พูดตรงๆกับคุณ ชอบทำให้คุณไม่สบายใจ นิ่งนะคะ คุณถามอะไรไปตรงๆ คุณพูดตรงๆ เขาก็ชอบนิ่งเฉยนะคะ แล้วก็ทำเป็นว่ายุ่งงานนะ ไปทำงานไปโฟกัสสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหงาอะ ทำไมเราเคยคบหากัน เราเคยพูดสัญญิงสัญญากันไว้ว่าเราจะประคับประคองอยู่ไปด้วยกันตลอดรอดฝั่ง เราจะอยู่กันไปตลอดชีวิต เธอเคยนะ เอ่ยปากบอกกับพ่อแม่ฉัน บอกกับครอบครัวฉันว่าเธอจะรักและดูแลฉันเป็นอย่างดีนะ แต่ทำไม ทำไมตอนนี้เธอไม่ใส่ใจฉันเลย เธอนิ่ง เธอเอาแต่หมกมุ่นทำงานของเธอนะคะ เธอ เธอ แล้วเธอก็คุยดีกับคนอื่นน่ะ แต่กับฉันน่ะ ฉันถามอะไรเธอก็หาว่าฉันดุ หาถาม ถามอะไรไปเธอก็หาว่าฉันจุกจิก จู้จี้ขี้บ่น ช่างซักช่างถาม เธอนิ่งเฉย เธอเงียบกับฉันน่ะ เธอเหมือน เหมือนคนที่ไม่จริงใจกับฉันน่ะ ทำไมกับคนอื่นเธอดีจังเลย กับฉันเธอแบบมองฉันในแง่ร้าย ฉันก็แค่ถามไปตรงๆอ่ะ เธอก็หาว่าฉันแบบเยอะมั่งอะไรมั่งชอบจับผิดมั่งนะคะ คุณก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ บางคนบางเคสอาจจะคบหาอยู่คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ อาจจะเคยแต่งงานกันนะคะ เคยเข้าโบสถ์แล้วก็เคยประกาศว่าจะยอมรับกันเป็นสามีภรรยาจะซื่อสัตย์จริงจังจริงใจต่อกัน แต่เวลาผ่านไป คุณก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจกับความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนมีอะไรปิดบังกันมาอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาเองอ่ะเป็นคนที่แบบภายนอกอ่ะดูดีนะ ฟอร์ม ฟอร์มเยอะ ฟอร์มแยะนะ เหมือนคนเป็นผู้ใหญ่ เหมือนคนที่มั่นคงทางอารมณ์ เหมือนคนมีเงินนะคะ ทำตัวแบบวางมาดเยอะๆอ่ะนะคะ ประหนึ่งว่ารวยจัด ประหนึ่งว่าแบบเนียบนะคะ แต่จริงๆอ่ะนะคะ สภาวะการเงินเขาก็อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนคิดมากในเรื่องของการเงินพอสมควร เหมือนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะนะ มีเงินไม่พอ มีเงินน้อย ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ในขณะที่ตัวเขาเองเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะ บางคนอาจจะติดหรู ชอบใช้ของฟุ่มเฟือย ใช้ของแบรนด์เนม ชอบเข้าสังคมนะคะ ชอบหว่านเสน่ห์นะคะ หรือชอบอวด ชอบแบบมีอะไรก็ต้องแบบ ฉันมีก่อน ฉันต้องโพสต์ลงโซเชียลก่อนให้คนอื่นได้เห็นว่าฉันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ คอลเลกชันอะไรออกใหม่ๆ ฉันต้องมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะ รถหรู เสื้อผ้า หรือใดๆก็ตามนะคะ เขาดูเป็นคนที่ชอบมากๆ กับสิ่งที่สวยงามนะ หมดเปลืองไปกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ฉลาดนะ มีวาทศิลป์ดีไม่ต่างอะไรกับคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงด้วย ทำงานเก่งนะคะ แต่ติดที่ว่าเป็นคนที่คิดมากนะคะ คิดเยอะ แล้วก็บางทีก็เอาแต่คิดไม่ลงมือทำนะ มันจะประส-มันจะไปสำเร็จได้อย่างไร อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต อยากจะมีเงินรวย แต่จะรวยทางลัด หรือพยายามจะแบบทำอะไรที่แบบนิดๆหน่อยๆแล้วรวยเลยอะนะ หรือเอาแต่นั่งคิดนั่งกลุ้มใจนะคะ ดูเขาจะเป็นคนที่แบบ เทียบกับคุณแล้วดูเขา เขานิ่งเขาเฉยมากกว่าคุณอะแล้วก็อ่อนไหว เซนซิทีฟมากๆนะคะ ถามว่าตอนนี้เป็นยังไง ดูเหมือนความสัมพันธ์มันน่าจะแบบ มันน่าจะแบบมีใครคนนึงอยาก move on อะนะ ไม่อยากสนใจแล้วอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะ ในความรัก จะดีหรือไม่ดีก็ตาม ไม่อยากสนใจแล้วนะ เพราะว่าทนอยู่กับความขมุกขมัว ทนอยู่กับความที่ไม่รู้อะไรเลย กังวลอยู่เรื่อยๆ ไม่สบายใจนะคะ ไม่ชอบนะคะ น่าจะเป็นฝั่งคุณนั่นแหละ ที่รู้สึกว่าอึดอัดใจนะ ฉันจะเข้มแข็งแล้ว ฉันจะไม่ทนแล้ว ฉันจะไม่สนใจแล้วนะ ฉันที่ผ่านมาฉันก็พยายาม พยายามแล้ว พยายามแล้ว พยายามอีกนะ พยายามบอกกับทุกคนหรือคนรอบข้างว่า เออ เราโอเคกัน เรารักกัน แต่จริงๆ ฉันไม่เคยรู้สึกเติมเต็มเลยนะคะ คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่คุณก็ ไม่สามารถที่จะแบบตัดเขาออกไปจากวงจรชีวิตได้เลยนะคะ คุณก็ คุณก็ไม่เข้าใจอ่ะนะ ไม่รู้ทำไมนะคะ เขาก็ยังมาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ในฝั่งของเขาเหรอ เขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ก็ยังไม่อยากจะปล่อยมือคุณนะคะ อยากได้รับโอกาสนะคะ เขาเสียดายคุณนะคะ แต่เขาก็มีอีโก้เยอะนะ ยังเป็นคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มจัด ยังเป็นคนที่มีความรักโลภโกรธหลง ขี้หึง ขี้โมโห ขี้หวงนะคะ ขี้งก ขี้เสียดาย ชอบทะเลาะนะคะ มันก็ยังมีอยู่ หรือชอบปิดบังอำพรางยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ใครพูดอะไรไม่ได้ ใครถามอะไรไม่ได้นะคะ เขาก็ยังมีความเป็นคนแบบนั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง คิงเมทา คิงเหรียญ ไฮโรแฟนต์ สามไม้เท้า คิงถ้วย เจ็ดถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนว่าเขาคนนี้นะคะ จะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเจรจากับคุณ เห็นไหมนะคะ ดูไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอะจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณใหม่นะคะ มีบางเคสบางคนเขาอาจจะไปวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำ ว่าขอให้คุณกับเขาได้ปรับความเข้าใจกัน ให้คุณได้เปิดโอกาสให้เขาได้มาพบมาเจอกับคุณ มาพูดมาคุยมาเคลียร์กับคุณ เขาจะใช้ความจริงใจทั้งหมดที่มี เขาจะใช้ความรักของเขานะ ทั้งหมดที่มีต่อคุณนะคะ มาบอกคุณมาสารภาพกับคุณ เขาเรียนรู้แล้วว่าความรักระหว่างเขากับคุณนะมันผ่านอะไรกันมามากมาย ตั้งแต่เริ่มต้นรักกันจีบกัน เคยสัญญิงสัญญากันไว้ว่าจะรักและดูแลกัน จะซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันตลอดไป เขาจะรักคุณคนเดียวนะคะ เขาก็รู้ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ทำให้ปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้น เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความใส่ใจคุณ แล้วก็ชอบทำให้คุณไม่สบายใจ ชอบทำตัวให้มีปัญหา สร้างแต่ปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะ เนี่ย จนบางครั้งบางหนคุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยอ่ะนะ เขาทำประหนึ่งว่าเขามีตัวเลือก มีคนนู้นคนนี้เยอะแยะนะคะ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ เหมือนที่เขาเคยบอกกับคุณตั้งแต่แรกนะคะ คุณเองก็รู้สึกว่า สับสนแล้วก็กังวลใจจะเอายังไงดีระหว่างจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เพราะคุณไม่อยากจะวนลูปอยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยอะที่เดี๋ยวก็มีปัญหากัน เดี๋ยวก็รักกัน เดี๋ยวก็ง้อกัน เดี๋ยวก็ขอโทษ ขอโอกาส แล้วทะเลาะกันใหม่ แล้วก็ดีกันใหม่ แล้วก็วนลูปอย่างเงี้ย คุณเบื่อ คุณไม่อยากมีปัญหาแล้ว คุณอยากมีความรักที่มันนะ พูดคุยกันนะคะ มีความรักที่มันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาใดๆเข้ามาก็ตาม แต่มันต้องหนักแน่น คนสองคนต้องหนักแน่นนะคะ พร้อมกันอยู่เป็นทีมเดียวกัน พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันนะคะ คุณต้องการคนแบบนั้น ซึ่งคุณก็ยังอาจจะดูดูเขาก่อนนะ เดี๋ยวเราให้พี่ไพ่แนะนำดีกว่า หรือให้พี่ไพ่บอกเล่าซิว่าคุณจะทำยังไง เพราะดูแนวโน้มความสัมพันธ์มันยังไม่ มันยังไม่ลงเอยกันได้ง่ายๆแน่ๆนะคะ เขาอะอยากจะทักมาพูดมาคุยกับคุณแน่นอน อยากจะพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ อยากมาขอโอกาสจากคุณนะคะ แต่ก็พยายามนะคะ ในความ ในความที่ดื้อดึงดันของเขาอ่ะ เขาก็จะพยายามทำตัวเองให้มันใจเย็นนะ ใจดี พยายามนิ่ง พยายามที่จะไม่เกรี้ยวกราด พยายามที่จะอดทนอดกลั้น ไม่เป็นคนแบบเดิมอีกแล้ว พยายามที่จะแบบว่าทำให้คุณได้ให้โอกาสเขาและยอมรับความรักจากเขาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแนวโน้มคุณจะเป็นยังไง คุณจะตัดสินใจยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มคุณจะตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับเขานะคะ คุณจะตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับเขาคนนี้ สองถ้วย Judgment Queen ถ้วย ดูเหมือนว่าคุณน่ะจะรักตัวเองมากนะในช่วงเวลานี้ คุณรู้สึกว่าคุณจะบอกกับเขาว่าถ้ารักฉันเธอก็พิสูจน์สิ เธอก็ทำสินะ ฉันจะดูที่การกระทำของเธอเท่านั้นนะ มีอะไรก็ต้องพูดคุยปรึกษากัน ต้องฟังกัน ต้องมีเหตุผล ไม่ใช่เอาแต่ใจนะคะ คุณก็จะพูดกับเขาตรงๆเลยว่าทุกอย่างความรักอะนะ ที่มันพังลงไปอะ ก็เพราะ ก็เพราะสาเหตุมาจากเขานั่นแหละนะ แต่การที่เขาบางทีก็อ้างว่าบ้างาน ทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัว หรือไม่มีเวลาให้กับคุณ หรือความเจ้าชู้กระร่อนของเขานะคะ คุณจะพูดทุกอย่างถึงเหตุและผล แล้วคุณก็จะบอกว่าถ้ารักฉันนะ คุณก็ทำให้ฉันเห็น แค่นั้นเลยนะคะ คุณ ให้ความรักของคุณอยู่กับตัวคุณ คุณรักตัวเอง คุณเอาความรักของคุณน่ะนะคะ เก็บไว้กับตัวคุณไม่ให้ใครมาทำร้ายหัวใจคุณได้อีกแล้ว คุณเข้มแข็งแล้วนะคะ คุณจะดูเขาที่การกระทำอย่างเดียว คุณจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้าเขาทำได้อย่างปากพูด คุณก็จะให้โอกาสเขา แต่ถ้าเกิดเขาพูดดีแต่พูดนะ พูดหวานล้อมให้คุณแบบใจอ่อน เพื่อกลับไปรักเขาเหมือนเดิม คุณจะไม่ทำนะคะ คุณจะเลือกที่จะอยู่กับตัวเองดีกว่า คุณมีความสุขกว่า ทุกวันนี้คุณก็แฮปปี้มีความสุข และคุณก็มีเสน่ห์เฉิดฉายมากกว่าเดิมด้วยนะคะ คุณก็ดูที่ว่าถ้าเกิดเขาทำดีนะ ฉันก็จะให้คะแนนเขาไปเรื่อยๆนะ จากศูนย์ถึงสิบ ถ้าเต็มสิบก็ค่อยกลับมาคุยกันมาคบหากัน แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ดีคะแนนมันก็อาจจะติดลบไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายคุณก็จะไม่สนใจเขาอีกต่อไปเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิตขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาเท่านั้นเลยนะคะ คุณรักตัวเองเป็นแล้วเก่งมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่แนะนำกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่นะคะ แซ่บๆนะคะ Key of Love อยากแนะนำอะไร ในความรักครั้งนี้นะคะ อุ้ยให้กระเด็น ให้พี่ไพ่ Key of Love แนะนำคุณใน Random นี้กันดีกว่า ว่าไพ่อยากบอกอะไร แอบรัก เขาก็ยังแอบรักคุณอยู่นะ สับสน แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาแบบรักจริงหรือไม่รักจริงหรือจะยังไงบางทีเขาก็สับสนตัวเองอะพัง หรือเป็นคุณก็ได้นะที่สับสนว่าจะเอาไงกับเขาดีนะคะ พังใช่ความรักครั้งนี้มันพังลงไปแล้ว อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี้ยคุณก็ได้พูดกับเขาไปแล้ว โลกใครโลกมันดูเหมือนคุณค่อนข้างจะแบบ จากที่สับสนก็ได้นะ คุณก็รู้สึกว่ามัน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 ก็พังไม่เป็นท่าแล้วอะตอนนี้แยกกันอยู่ดีไหมโลกใครโลกมันโลกเธอกับโลกฉันมันคนละโลกกันนะ ถ้าเธอเป็นเนื้อคู่ของฉันเธอทำไมจะได้วนกลับมาไหมระเริงไฟ <laughs> คุณก็รู้นะว่าอยู่กับเขาแล้วมันแบบเร่าร้อนนะ มันเขาชอบทำตัวเจ้าชู้นะคะ หลงระเริงนะ อะไรที่มันร้อนอะไรที่มันนำปัญหาเข้ามาในชีวิตคู่เขาชอบทำนะ คุณไม่อยากแย่งชิงกับใครอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้ว ต้องการความรักแท้เท่านั้นนะคะ เสน่หา แต่คุณก็รู้สึกว่าถูกเขาดึงดูด ถูกเขาผูกมัดไว้อยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถตัดใจได้ ทางธรรมคุณก็พยายามแล้วนะ ที่จะทำตัวเองนะ ให้มันมีแต่ความสุขปล่อยวางปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เดินออกมาจากปัญหาความรู้สึกที่แย่ๆนะ คุณรู้สึกว่าถอนสมอดีกว่านะ ถ้าเขาไม่โอเค ทางใครทางมันนะ ตรงกันนะ ถ้าเขาไม่ใช่เนื้อคู่ก็ทางใครทางมัน โลกใครโลกมันนะคะ มาแล้วก็ไปนะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นเนื้อคู่นะคะ เขาก็ต้องต้องกลับมาเป็นคนดี มาพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็นนะคะ คุณปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนดเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ที่ไพ่ Saint Angel นะคะ ของคุณโดรีนโบตูแนะนำกันดีกว่านะคะว่าไพ่ Saint Angel อยากบอกอะไรคุณคะ Believe นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ Decision และอะไรอีก ขออีกหนึ่งใบ Sleep ทำไมล่ะ ไพ่นะคะ นางฟ้านะคะ Saint Angel อยากบอกคุณว่าให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาเถอะนะ ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว เป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้วนะคะ คุณเรียนรู้แล้วว่าใครก็ตามที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ใครก็ตามที่มาไม่จริงใจกับคุณ ใครก็ตามที่ทำให้คุณมีปัญหาวนลูปอยู่แต่เรื่องเดิมๆ ความสัมพันธ์แย่ๆ เหมือนเดิม คุณไม่ต้องสนใจนะ เอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนนอนหลับอย่างมีความสุขแล้วนะคะ ทำตัวเองให้มันมีแต่ความสดใสนะคะ ช่วงเวลานี้คุณบางคนอาจจะแบบทำงานเยอะนะคะ แล้วไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน ไพ่แนะนำว่าคุณควรจะนอน นอนหลับอย่างสบายใจ ฟังเพลงคลาสสิกเบาๆก็ได้นะคะ เพื่อได้ฮีลตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเองนะคะ การตัดสินใจของคุณมีเหล่านางฟ้าเทวดาคอยบอกคุณนะคะ คอยช่วยเหลือคุณ ให้คุณเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของคุณนะคะ แวบแรกนะคะ หมอเน้นย้ำว่าแวบแวบแรกที่คุณปิ๊งแวบขึ้นมานะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่นางฟ้าและเทวดาอยากบอกคุณนะคะ แต่ถ้าแวบต่อไปนั่นคือการเริ่มมโนเริ่มใส่ความคิดประสบการณ์ ความเชื่อเหตุผลตรรกะต่างๆเข้าไปมันไม่ใช่แล้วนะ ให้เอาแวบแรกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ Message from your angel อันนี้ก็สำคัญนะ ดีมากๆเลยสำหรับนี้นะคะ เผื่อ นางฟ้าของคุณ นางฟ้าประจำตัวคุณ อยากบอกอะไรคุณคะ วาเนสซ่า ยีวอน เดซิรี นางฟ้าของคุณนะคะ ได้บอกว่าให้คุณน่ะนะคะ ลองตัดสินใจดูถามใจตัวเองว่าทางไหนสิ่งไหนนะคะ ที่คุณควรจะต้องไป คุณควรจะต้องทำ คุณควรจะต้องเลือกนะคะ สิ่งไหน คุณควรจะต้องหลีกห่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าฝืนไม่ได้ก็อย่าไปทำมันนะคะ หลีกเลี่ยงหรือมองหาเส้นทางใหม่ๆ หรือรอหรือชะลอก่อนก็ได้นะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจค่อยๆคิด ค่อยๆใช้สัญชาตญาณนะของตัวเองนะคะ เอาที่มันสบายใจ เอาที่มันเลือกแล้วมีความสุข ไม่อึดอัด ไม่ทุกข์ นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แต่ถ้ายังคิดไม่ได้หรือยังหาทางออกไม่ได้ ก็ชะลอมันไว้ก่อนนะคะ ค่อยๆตัดสินใจรอมันก่อนก็ได้นะคะ เอาสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดาของคุณเนี่ยจะค่อยๆบอกคุณเองนะคะนะคะ อาจจะมาบอกผ่านทางเสียงเพลงนะคะ หรือผ่านทีวี หรือผ่านทางเลข Angel Number ก็ได้นะคะ หนึ่ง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  สอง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  สาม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  ก็ได้นะคะ หรือผ่านคลิป Random อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะของใครก็ตาม ถ้าเขาดึงดูดคุณเข้ามานั่นแปลว่าเหล่านางฟ้าเทวดาอยากให้คุณได้รับรู้ และที่สำคัญนะคะ คุณใน Random นี้เนี่ย คุณเป็นคนที่รักสัตว์มากนะคะ รักสัตว์เลี้ยงนะคะ บางคนอาจจะเลี้ยงน้องหมา น้องแมว น้องกระต่าย เลี้ยงนกนะคะ และเขาได้จากคุณไปแล้วนะคะ คุณรักเขาเหมือนลูกนะคะ สัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมวนะคะ หรือน้องนก น้องกระต่ายกระรอก หรือใดๆก็ตาม ที่ได้ตุยจากคุณไปนะคะ เขาฝากนางฟ้าของคุณมาบอกว่าเขาอยู่สุขสบายดีนะคะ บนโลกสวรรค์นะคะ มีเหล่าเทวดานางฟ้าเลี้ยงดูเขาอยู่ คุณไม่ต้องกังวล คุณรักเขาเหมือนลูก เขาก็รักคุณนะคะ เหมือนพ่อเหมือนแม่ รวมถึงสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่ปัจจุบันด้วย เขาก็รักคุณมากนะคะ แม้เขาจะพูดกับคุณไม่ได้ สื่อสารกับคุณไม่ได้ แต่ให้รู้เถอะว่าคุณเลี้ยงดูเขาประหนึ่งแม่ที่รักลูกนะคะ เขาก็รักคุณนะคะ รักคุณมากด้วยนะคะ อย่ากังวลไป ทำใจให้สบายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง โรแมนติกกันบ้างนะคะ ให้ Romance Angel อยากบอกอะไรคุณใน Random นี้คะ Codependency pay attention to the red flag give your relationship a chance ให้นางฟ้าแนะนำนะคะว่าคุณบางคนตอนนี้นะคะ อาจจะนะคะอยู่กับตัวเองนะคะเสพติดกับการอยู่คนเดียวนะคะ รู้สึกว่ามันสบายใจแล้วมันชิลๆแล้วนะอยากนั่งเฉยๆ อยากใช้เวลาไปกับธรรมชาติ สายลม สายน้ำ นั่งมองวิวนะนอนตื่นสายๆ หรือเสพติดกับบางสิ่งบางอย่าง เช่น ดูทีวีมากเกินไป นอนมากเกินไป หมกมุ่นกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มากเกินไป หรืออยู่ในโลกของตัวเองมากเกินไป แต่ก็ยังอยากมีความรักโดยไพ่ออกมาเตือนว่าคุณคุณจงปรับเปลี่ยนตัวเองเถอะนะ อย่าจมอยู่กับสิ่งนั้นๆ สิ่งเดิมๆที่คุณกำลังทำอยู่เลยนะคะ เพราะไม่งั้นความรักความสัมพันธ์น่ะ ที่คุณคาดหวังที่คุณอยากให้มันสมหวังมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาเตือนว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หากดูท่าทีว่าเขานะคะ ไม่จริงจังไม่จริงใจหรือมาไม่ดีกับคุณนะคะ คุณก็จงเอ๊ะเอ๊ะไว้หน่อยนะคะ จงดูเขานะคะ ดูเขาใช้เวลาดูเขา หรือตัวคุณเองก็ตามอ่ะ อย่างที่บอกว่าคุณเองก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันค่ะ คุณทำตัวเฉยเมยนะคะ หรืออยู่ในโลกของตัวเอง หรือเอาแต่นอนนะคะ ไม่อยากสนใจอะไร เสพติด เสพติดกับการอยู่คนเดียว นิ่งๆนะคะ ความรักของคุณก็จะไม่สมหวังนะคะ ไพ่ยังแนะนำว่าให้คุณลองปรับความเข้าใจกัน ลองให้โอกาสซึ่งกันและกัน ปรับปรุงตัวเองใหม่ทั้งคู่เลย ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ อะไรที่รู้สึกตังหงิดตังหงิด อะไรที่รู้สึกไม่ดี มีอะไรก็คุยกันไปตรงๆนะคะ แล้วคุณเองก็ออกมาให้โอกาสกับตัวเองบ้าง ทำตัวเองให้สดชื่นสดใสนะคะ อย่าเอาแต่นอน หรือบางคนอย่าเอาแต่จมจ่อมอยู่กับการนั่งเฉยๆ จินตนาการ มองไปข้างหน้า ไม่คิดอะไร ปล่อยวางไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้น คุณกับเขาก็คงจะต้องอยู่กันแบบต่างโลกใครโลกมันอะนะ มันความรักความสมหวังมันก็ไม่เกิด แต่ถ้าอยากให้มันเกิด อยากให้ได้เป็นความรักนะคะ ให้สมหวัง ก็จงเปิดใจให้อภัยกัน ให้โอกาสกันนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปร่วมกันนะคะ ลอง ลองปรับจูนกันนะคะ ลองคุยกันอะไรที่มันรู้สึกไม่ดีต่อกัน ก็พูดกันไปตรงๆนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ หมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคนในแรนดอมนี้ สุขสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ